ครับ สวัสดีครับ เจอกับสถาบัน Raise Genius School อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับ ผลงานโชว์ได้เลยครับ รันก่อนเลยวันนี้ กดเลยครับ ปึ๊บ อ่า เกิดอะไรขึ้นครับ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์อะไรเอ่ยครับ น้องใหม่
หุ่นยนต์ปีนเสาครับ
ครับผม ตัวนี้ทำประโยชน์หน้าที่อะไรมันยังไงบ้างครับ อธิบายนิดนึงครับ
เมื่อเวลาปีนเสาได้อะครับ
ครับ
ใช้ปีนเสาได้
ครับผม อ่าลองกดรันให้ดูอีกทีครับ อ่า
ใช้ให้ไปปีนต้นไม้ได้
ปีนต้นไม้ได้ด้วย หลักการทำงานของมันเป็นยังไงครับ น้องใหม่
การที่มันจะทำแบบนี้ครับ เวลาที่เรากดรันแล้วตัวนี้มันยังค้างอยู่ตรงนี้ครับ เวลามันจะกดอยู่ข้างในนี้ แล้วเวลาเรา
ครับคือเซนเซอร์มันจะแนบอยู่กับเสาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วเวลาถึงจุดสูงสุดแล้วพอมันปล่อยมันจะหยุดตรงนี้แล้วมันจะลงมาครับ พอลงมาเสร็จมันก็จะหยุดอยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่เราโปรแกรมตำแหน่งที่จะหยุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับทำไมเราต้องมีเซ็นเซอร์แบบนี้ถึงสองจุดครับ จุดนี้ด้วย จุดนี้ด้วยเพราะอะไรครับ
เพราะมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้
อ๋อ ป้องกันการคลาดเคลื่อนของเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับ ครับผม อ้าว แล้วทำไมเราต้องมีล้อเนี่ย จนถึงกี่ล้อนะ สามด้านเลยใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ ผมนิดนึงครับ
ป้องกันการที่มันจะหล่นง่ายครับ แล้วก็ทำให้มันส่งแรงถึงได้ง่ายด้วย
อ่า
ส่งแรงถึงได้ง่ายด้วยนะครับ อ่ะ สมมุติถ้าคุณครูบอกว่าให้เราทำเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ เราอยากจะปรับปรุงอะไรของหุ่นยนต์ตัวนี้บ้างครับ
ก็ทำไปตรงนี้ให้มัน ให้มันแข็งมากขึ้น
ครับ
มันจะได้ไม่บิดเบี้ยวแบบนี้
อ๋อเบี้ยวอย่างนี้นะครับ
มาก
โอเคครับ อย่างนี้ขอรันเป็นรอบสุดท้ายให้กับเพื่อนๆทางบ้านดูนิดนึงครับ ครับ กดอีกทีครับ แป๊บนึงนะครับ เซ็นเซอร์ อ๋อ มัน มันไม่ไม่แนบนี่เองครับ อ่า ขึ้นมาแล้วครับ โอเค ครับผม โอเค
ขอโทษนะครับล้อหลุด
ก็ ล้อหลุดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ นี่ก็คือผลงานของน้องๆนะครับ น้องใหม่กับน้องโมจากสถาบัน Raise Genius School อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราจะมีหุ่นยนต์จับๆในคราวหน้าที่จะมาอัปเดตกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ
และคราวต่อไปก็
ครับผมนะโมจ้า